สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel YouTube ของ Asavasopon นะครับ ผมวัฒนัยเพิ่มพงษ์พันธ์
ผมกดอิงสุธรรมครับผม
ครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของลำโพงรุ่นใหม่ของ Bose เนอะจะเป็นในกลุ่มของเออสินค้า
ครับผม
Professional Audio ครับ
ครับ
ลำโพงรุ่นนี้คือ
DesignMax ครับผม
DesignMax ครับผม
นะฮะ
รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ออกใหม่นะครับ เป็นลำโพงที่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้สำหรับ Background Music แล้วก็ในกลุ่มของ
อ่า
Foreground Music นะฮะ
หรือเสียงประกาศตามอาคารอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้ร่วมได้นะครับผม
ใช่ครับ อ่าซึ่งพวกนี้เนี่ยเอ่อบางคนอาจจะไม่เข้าใจ Background Music Foreground Music คืออะไร
ครับผม
มันก็คือเสียงที่เราจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับ ตามห้างร้านต่างๆ เช่นร้านอาหารตามโรงแรมที่พักต่างเขาก็จะเปิดเพลงเบาๆนะครับ
ครับผม หรือไม่ก็พวกตามร้านขายของที่มีเปิดเพลงเบาๆ ประกอบบรรยากาศ ร้านกาแฟร้านอาหารอะไรต่าง
อ่า พวกนี้ก็ช่วยส่งเสริมบรรยากาศภายในร้านให้ดีขึ้น
ๆอ่า
ก็เป็นการสนับสนุนการขายอย่างหนึ่งนะครับทำให้บรรยากาศดีขึ้นนะครับ
ครับผม ไม่ให้เงียบเกินไป
อืม ประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
ในกลุ่มของ DesignMax เนี่ยก็จะมีด้วยกัน สอง แบบ
ครับผม
นะครับ คือเป็นแบบที่เป็นลำโพง Ceiling กับที่เป็น Surface Mount
ครับผม
Surface Mount ถ้าแปลกันตรงๆ คือลำโพงที่ติดตั้งบนพื้นผิว มันก็ได้ทั้งผนังแล้วก็เพดาน
ลำโพงตู้ล่ะครับ
อ่า ประมาณนั้นที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับผม
อ่าลำโพงตู้ นะฮะ
ก็จะมีด้วยกัน สอง สีสำหรับในกลุ่มนี้คือมีสีขาวกับสีเทาเข้มนะครับหรือสีดำมี
ครับ ครับผม
สอง แบบ สอง รุ่น สอง สีนะครับ คุณสมบัติเด่นๆของเจ้า DesignMax เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ โอเคครับผม ก็เริ่มต้นตั้งแต่ลักษณะของลำโพงที่เป็นลำโพงตู้นะฮะหรือ Surface Mount นะครับก็
อืม ครับผม
เรียกว่าเป็นลำโพงที่มีความโค้งมนนะครับ มีรูปร่างที่จะดูโมเดิร์นสวยงามนะฮะ
สวยงาม อ่าใช่
ก็จะดูเรียบๆไม่ค่อยมี
อือฮึ
texture เยอะ แต่ว่าก็ฝังไปด้วยเรื่องของดีไซน์ที่แอบหรูแอบหรู
อ่าถ้า แอบรู้แอบรู้เพราะฉะนั้นก็จะติดตั้งกลมกลืนกับสถานที่ต่างๆนะครับนอกจากรูปทรงที่สวยงามแล้วเนี่ย
นะครับผม นะ ใช่ นะ
ในเรื่องของคุณภาพเสียง
ครับผม
อ่าทาง Bose คุยไว้ว่าจะเป็นระดับพรีเมียม
พรีเมียม
อ่า พรีเมียม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพเสียงก็จะดีกว่าในรุ่นผ่านๆมานะครับ
ใช่
เราเรา
ครับผม
อย่างของ Bose เนี่ยถ้าเป็น Background Music ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับตัว ดี เอส Family ใช่ไหมอันนั้นก็ดีแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็ยังดีขึ้นไปอีก
ดีขึ้นไปอีกครับผม
อ่า ดีขึ้นไปอีกนะครับ
อ่านะฮะ
เราฟังเปรียบเทียบดูแล้วก็ดีขึ้นจริงๆนะครับ
ครับผมสำหรับลำโพงเพดานนะฮะก็เรียกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการติดตั้งเรียบๆนะฮะก็จะเรียกว่ากลมกลืนไปกับท้องพื้นเพดานงาน
ครับ นะฮะสังเกตนะฮะ ถ้าลำโพงทั่วไปเขาจะมีขอบค่อนข้างที่จะหนาเห็นได้ชัดเจน
อ่าครับผม
อันนี้ขอบก็จะหายไป หน้ากากก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าทีละส่วนมีอะไรบ้าง
ครับผม อ่าสีขาวนะครับยังก็ยังคงเดิมนะครับเป็น สิ่งที่ทาง Bose เราทำมาโดยตลอดก็คือสามารถที่จะเพ้นสีได้นะฮะสำหรับรุ่นลำโพงที่เป็นสีขาว
อืม ใช่ เพราะบางที่เนี่ยเขาจะเน้นความสวยงามมากนะครับเพดานอาจจะไม่ใช่สีขาว
อ่าที่ พิเศษพิเศษ ครับผม
อาจจะเป็นสีอื่นๆ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อลำโพงสีขาวเนี่ยไปปัดสี
ครับผม
อ่า ปัดสีให้เข้ากับสีของเพดาน
ครับ
นะฮะ คราวนี้เรามาดูมาดูเรื่องของนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆ
โอเค
ที่เขาใส่อยู่ในเจ้า DesignMax
ครับผม
ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นวัตกรรมแรกเขาเรียกว่า Quick-O-Mounting System
ครับ
มันคืออะไรครับคุณกด
สำหรับลำโพงเพดานนะฮะก็เรียกว่าเป็นกลุ่มลำโพงที่สามารถที่จะติดตั้งง่ายลักษณะของการติดเนี่ยก็คือจะมีรูนะทุกอย่างเนี่ยจะทำงานอยู่ที่ด้านหน้าทั้งหมด
อืมอืม
นะฮะถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเข้าไปนะฮะทุกอย่างเราก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าหลังตู้เนี่ยจะต้องมา service ใดๆเลย
อืม
ใส่เข้าไปในรูปุ๊บทุกอย่างเราจัดการเพียงแค่ด้านหน้าทั้งหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการแถบเลือกรุ่นลำโพงรุ่นวัตต์ต่างๆนะฮะหรือว่าเป็นการต่อสายนะฮะก็จะอยู่ที่ข้างหน้าทั้งหมดเลย
แล้วลำโพงตู้ล่ะครับ
ถ้าลำโพงตู้ครับผมก็เช่นเดียวกันนะฮะก็คือเรียกว่าในแพ็กเกจของเขาก็จะมีขาตั้งที่เป็นลักษณะของ U shape นะฮะขาจับขาจับอ่านะฮะ
ขาจับ อืม อืม
ก็นะฮะสามารถติดตั้งได้ทั้งเพดาน
อือฮึ
หรือผนังนะครับผม
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ตัว Quick Hold ของเขานะฮะก็จะมีเรียกว่าเป็นช่องนะครับที่สามารถที่จะใส่ไป
อืม ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวขาจับเนี่ยมันไม่ได้ล็อกอยู่ข้างตู้เหมือนลำโพงทั่วๆไปแล้ว
อย่างง่าย นะครับผม ใช่ครับผม
นะครับ มันล็อกอยู่ภายในตู้
ภายในตู้ด้วยนะฮะ
นะครับ แล้วแล้วก็การติดตั้งเนี่ยก็คือติดไปที่ผนังใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ลำโพงนี้ก็สอดปั๊บเข้าไปอ่าแล้วเรามาปรับที่เขี้ยวด้านข้างนี้ว่าจะมีมุมก้มมุมเงยอะไรเท่าไหร่นะครับ
ครับผม ใช่ครับ ทุกอย่างก็จะอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะฮะในการล็อกขาจับหรือเป็นการก้มเงยของตัวลำโพง
อืมอืมอืม
นะฮะสามารถที่จะก้มได้สูงสุดถึง สี่สิบห้า องศา
อืมอืม
นะครับก็สามารถที่จะเลือกได้ตาม
ก็จะมีอยู่สาม step
step
นะครับสิบห้าองศาสามสิบองศาแล้วก็สี่สิบห้าองศา
ครับ ครับผม
อ่านะครับผม
โดยที่ตัวล็อกก็จะอยู่ข้างหน้าฮะสามารถทำงานได้ง่ายครับทุกอย่างด้านหน้าหมดเลย
อืม เพราะฉะนั้นพอติดตั้งไปแล้วเนี่ยถ้ามองจากด้านข้างเรามองไม่เห็นขาแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับมันก็จะสวยงามนะฮะสวยงามนะครับ
ครับผม โอเคครับผม
ตัวที่สอง dispersion alignment
ครับ
นะครับมันเป็นอะไรครับ dispersion alignment อ่า
เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีนะฮะของลำโพง Bose นะครับที่สร้างรูปแบบของการกระจายเสียงที่จะนำนำพาในเรื่องของเสียงต่ำและเสียงกลางแหลมเนี่ย
อือฮึ อืม อืม
ไปด้วยกันโดยที่มีองศาเท่ากัน
อือฮึ
นะครับผมซึ่งตัวกระจายเสียงของเขานะครับจะเป็นชุดหนีดังกล่าวที่อยู่ในแผ่นเรานี้
อ่าคือตรงนี้
ครับผม
รูตรงนี้ ช่องตรงนี้เขามีไว้ทำอะไร
นะฮะ
โดยทั่วๆไปเนี่ยการกระจายเสียงจากตัวตู้ลำโพงนะฮะเเสียงในย่านความถี่ต่ำเนี่ยมุมกระจายเสียงเนี่ยเขาจะน้อยกว่าเสียงกลางแหลม
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าเป็นลำโพงเพดานเนี่ยเวลาเราติดตั้งไปเนี่ยเสียงเบสแตกมาจากทางช่องนี้ออกมาจากหน้าตู้ลำโพงคราวนี้การกระจายเสียงของลำโพงใน ในย่านความถี่ต่ำเนี่ยมันจะไปได้แคบกว่าเสียงกลางแหลม เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเนี่ยสมมติเราอยู่ใต้ลำโพงเราได้ยินเสียงครบทุกย่านความถี่
ครับผม
แต่พอห่างจาก center ลำโพงไปเนี่ย
อ่า
เสียงเบสจะหายไปก่อนละ
มือเบสกลับบ้านก่อน
ใช่ครับเพราะว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของการกระจายเสียงในในย่านความถี่ต่ำ
ครับผมเสมอ มุมกระจาย ครับผม
เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ จะทำให้การกระจายเสียงย่านความถี่ต่ำที่ออกจาก center ของลำโพงเนี่ยออกมากว้างขึ้นนะครับ ออกมา
เป็นการบังคับมุมกระจาย
ใช่ครับทำให้ออกมาเท่าๆกับเสียงกลางแหลมย่าน หนึ่ง เคที่เขาใช้ทดสอบกันในแลบ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราออกห่างจาก center ของลำโพงออกไปเนี่ยเราคงได้ยินเสียงครบทุกย่านความถี่เหมือนเดิม
ก็จะสามารถครอบคลุมได้กว้างขึ้น
ใช่ครับใช่ครับผม
ครับผม โอ้เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว
ครับอืมอืมอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมอย่างที่
นะฮะ โอเคครับผม
สอง ที่เราจะพูดถึงในวันนี้
อ่า นะฮะ
อย่างที่ สาม ครับ Front Facing
ครับผม
อ่าก็คือทุกอย่างเนี่ยมันจบอยู่ที่ด้านหน้าด้านหน้าของลำโพงนั่นเองครับผม
ครับผม
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งลำโพงเพดาน
มีอะไรบ้างครับ
หรือลำโพงที่เป็น Surface Mount นะฮะ
ครับผม
ก็ในจุดที่จะสามารถที่จะต้องมาทำงานมันบ่อยๆ ก็คือในเรื่องของการ tap วัตต์ต่างๆนะฮะ ซึ่งก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งแบบโอห์มที่เป็น
อ่า
แปด โอห์มนะฮะหรือจะเป็น
ครับ
เจ็ดสิบทับร้อยโวลต์ก็ได้นะซึ่งอาจจะต้องมีการ
ครับอืม
tap วัตต์บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องอยู่ข้างหลัง หรือต้องเปลี่ยน terminal ของสาย ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ยากมากเวลาที่ต้องมาทำงาน
อืม เพราะฉะนั้นเวลา บางทีเนี่ย
นะฮะ
ถ้ารุ่นรุ่นทั่วๆไปเนี่ย ก็มันจะมีมีมี terminal หรือขั้วต่ออยู่ด้านหลัง
อ่า ครับผม
งั้นเวลาเราเจอ service อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้อง
ถอดกันทีละถอดก่อนละ
รื้อลงมากันหมดเลยใช่ครับผม
ครับผม
แต่อันนี้ทุกอย่างนี่มันจบอยู่ที่ด้านหน้า
ครับผม
ขั้วต่อเขาเป็นอะไรครับคุณกด
เป็นลักษณะของ Eurobox ครับผม ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นซ็อกเก็ต
ครับผม ซ็อกเก็ตแบบนี้อ่าครับผม
นะครับเล็กๆแล้วเราก็ขันสายให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เสียบลงไปได้เลยนะฮะ
อืม
มีการกำกับตัว Input Output หรือขั้วบวกลบต่างๆ
อืม
อย่างชัดเจนนะครับก็
อืม อ่าฮะ
เรียกว่า
ทำไมมันมีหลายช่องจังล่ะครับ
ไม่ผิดพลาดแน่นอน อ่านะครับผม
อืม
ตรงนี้สังเกตว่ามันจะมีทั้งหมด หก ช่องเลยนะครับ
ครับ
เอาไว้สำหรับเลือกเป็นด้านขาเข้าหรือด้านขาออกในกรณีของการขนานตู้ลำโพงเยอะๆนะฮะแล้วก็จะสามารถที่จะแยก
อืม อ๋อ
terminal ในเรื่องของโอห์มหรือ เจ็ดสิบทับร้อยโวลต์ได้เลยเพื่อป้องกันการช็อตของ
อืมอืม
circuit นั้นๆด้วยนะครับผม
อืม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 
ถ้าเกิดว่า tap ผิดก็ไม่ดังนะฮะ
อ่าครับผม
ก็เป็นการป้องกันความเสียหายของไม่พังครับผมไม่พังแน่นอน
แต่ลำโพงไม่พังนะ โอเคอืมอืม
นะฮะ
ได้ครับ อ่านอกจาก terminal ที่เป็น Eurobox แล้วมีอะไรอยู่ มีปุ่มหมุนที่
ครับผม
ให้เลือกว่าเป็นใช้แบบ low impedance เลือก high impedance
ครับผม
ถ้าเป็น high impedance ก็ให้เลือกได้ว่าเป็น เจ็ดสิบ โวลต์หรือว่า
ร้อยโวลต์ครับผม
ร้อยโวลต์นะครับ ให้เราเลือกได้
นะฮะ
นะฮะ แล้วก็ไอ้ช่องนี้คืออะไรนะฮะ
ช่องนี้จะเป็นช่องที่สำหรับเอาสายลำโพงออกมานะครับ เราก็สามารถที่จะร้อยสายลำโพงเนี่ยทะลุมาทางด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ
อืมอืม
โดยที่เราก็ติดตั้งตัวลำโพงเนี่ยเข้าไปกับเพดานเรียบร้อย
ปึ๊บอืม อืมอืมอืม
นะฮะ แล้วก็จับยึดให้เรียบร้อยนะฮะ ที่เหลือเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป
ครับ
service ด้านหลังอีกเลย ก็จะสามารถจัดการรวมถึงการใส่
อืมอืม
terminal ต่างๆ จากข้างหน้าได้เลย
อืมอืม
นะครับผม
คราวนี้มันมีนวัตกรรมตัวต่อไป
ครับ
นะครับ ที่เขาเรียกว่า magnetic grill
ใช่ครับ
นะครับ magnetic grill attachment
ครับ
อ่า
ก็เรียกว่าเป็น ตัวที่เอาไว้สำหรับง่ายนะฮะในการติดตั้งนะครับ
อือฮึ
จะเป็นลักษณะของลำโพงเพดานนะฮะที่จะมี
อ่าตรงนี้ตรงนี้ อือฮึ
Magnetic Grill เนี่ยทุกรุ่นนะครับ
มันจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ครับแม่เหล็กพลังงานสูง
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยเวลาติดตั้งเวลาสวิตช์เวลาใช้งานต่างๆ มันก็จะสะดวกง่าย เพราะว่าเรามีแม่เหล็กแล้วก็หน้ากากที่เป็นโลหะเนี่ยมาถึงแล้วก็ติด
ใช่ครับ
ปุ๊บไปได้เลย
แล้วก็เรียบสวยไปกับ
แข็งแรงทนทานแล้วก็ไม่หลุดร่วงง่าย
ฝ้าเพดาน ครับผมที่สำคัญก็ยังคงมีตัวสายที่เป็นสาย safety นะฮะในกรณีของการกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นเวลาติดตั้งนะฮะ
ใช่
หน้ากากก็จะไม่หล่นมาโดน
อืม
คนหรือวัตถุข้างล่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการ
อืม
safety อยู่กับตัวลำโพงนะครับ
อ่า เพราะว่าหน้ากากที่เป็นโลหะบางทีเนี่ยมันมีฝุ่นฝนไปจับใช่ไหมฮะแม่บงแม่บ้านเอาไม้ขนไก่เอาอะไรไปปัดทำความสะอาดเนี่ย
อ่า ครับผม อ่า ซึ่งในรุ่นใหญ่ๆก็จะมีน้ำหนักหน่อยก็มีโอกาสที่จะร่วงหล่นได้
อ่าเพราะฉะนั้น สายนี้ก็จะช่วย save นะฮะว่า
ครับผม
พอถ้ามันหลุดลงมาจริงๆจากการทำความสะอาดเนี่ยอย่างไรก็มีสาย safety ตรงนี้อยู่
ครับผม
อ่านะครับ
อ่า
อีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับ adjustable Tie Line Include มันเป็นเรื่องของ เอ่ออุปกรณ์ที่ช่วย support ในเรื่องของงานติดตั้ง เพราะว่าเหนือฝ้าเพดานขึ้นไปเราก็จะมีโครง
ทีบาร์
T-bar อ่าที่เป็นโครงอลูมิเนียมอยู่
หรือจะเป็นลักษณะของโครง C-line ต่างๆที่เป็นการ
อ่า
support รับน้ำหนักของพื้นฝ้า
มันก็จะช่วยในเรื่องของการรองรับน้ำหนักนะครับ
อ่า
พวกนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มอ่า include มาแล้วอยู่ในกล่อง
ครับผม
ก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ครับ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าด้วยกันนะครับ เอ่อระยะห่างตรงนี้ ก็จะเท่ากับมาตรฐานของงานฝ้าทั่วๆไปนะครับ โดยตัวนี้ ที่เป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเราจะเราก็จะแขวนอยู่บน
โครงฝ้า
T-bar ของฝ้านะครับ
ครับผม
โดยการใช้งานก็มาประกอบฮะประกอบเข้าด้วยกัน อ่าแล้วก็เขี่ยสมมติฝ้าเป็นแบบนี้อ่าแล้วก็ประกอบเข้าด้วยกัน จากนั้นเราก็เอา ตัวนี้ฮะซึ่งจะ support กับตัวลำโพงนะฮะตรงนี้ก็เป็นช่องที่เราเจาะเอาไว้นะครับ
ครับผม
แล้วขาก็จะมาล็อกอยู่กับแผ่นโลหะตรงนี้นะครับ ก็จะถ้าวางไปกรึบนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาลำโพงเข้ามายึดข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ
ติดตั้ง ครับผม จากพื้น
อ่ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อ่า
นะครับ
นะครับผม
ยึดเข้าไป
ซึ่งนะฮะไม่ว่าการติดตั้งตรงนี้อาจจะมีการถ่ายน้ำหนักไปด้านซ้ายด้านขวาก็จริงนะฮะแต่ว่าตัวโครงลำโพงเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องยึดอยู่ตรงกลางอย่างเดียวก็อาจจะเลื่อนไปซ้ายขวาได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ในการติดตั้ง
ฮะ อ่าใช่ ใช่ครับผมงั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะขยับได้ตามตามความเหมาะสม
นะครับผม ครับผม
นะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของนวัตกรรมคร่าวๆนะครับที่ที่ติดตั้งอยู่ในตระกูล
DesignMax
DesignMax นะครับรุ่นใหม่ของ
ครับผม
Bose ส่วนรายละเอียดต่างๆของแต่ละรุ่นเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาลงรายละเอียดว่า แต่ละรุ่นมีลักษณะไงมีจุดเด่นยังไงเหมาะสมที่จะเอาไปใช้งานแบบไหน
ครับผม
นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็รอชมในคลิปถัดๆไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ